สวัสดีกันตอนเช้าพี่น้อง แปดโมงครึ่ง หลังจากลงลงจากไอ้ เขาคิชฌกูฏมาเนาะเมื่อคืนนี่แล่นรถจากเขาคิชฌกูฏมาเพีย อ่า นอนทะเล ทางหาดเจ้าหลาวพี่ไหม แถบแถบอ่าวคุ้งกระเบนเพีย นี่พักอยู่นี่นี่ นอนพักอยู่นี่เมื่อคืน ให้รางวัลชีวิตตัวเองซะหน่อย ปีนเขาเมื่อวานโอ้ยทรหดกัก เหนื่อยสุดๆ แต่ก็มีความสุขสุดๆ พาพี่น้องลงไปเบิ่งทะเลจะข้าว มันเป็นจังไดทะเล <laughs> มาปีละเทื่อ โรงแรมอยู่ลุงผัก คืนละพันหกร้อยบาทพร้อมอาหารเช้าว่าสันมาสี่ทุ่มเมื่อคืน เบิ่งทะเลพี่น้อง เสียงน้ำทะเลซัดสาดคลื่นคลื่นน้ำใส ใสพี่น้อง น้ำใสงามแท้ๆ เขาเอิ้นว่า หาด เจ้าเสด็จเนี่ย เนี่ย มาตั้งสีกตั้งนี้เป็นนั่น สิไปอ่าวคุ้งกระเบนไหมพี่น้อง ไป อ่า ทาง สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำทะเลไหม ทางนี้เด้อ ข้างนี้ที่เป็นหาดเจ้าหลาวดิ ทางย้อนแสงมันอาจจะบ่ค่อยชัดเนาะ กลางคืนนี่เขาก็สิมีร้านขายเหล้าขายเบียร์พี่น้องมีไฟประดับประดาอยู่ ใช่ฟังแต่คุณลุงบ่ได้มาดอกลุงบ่กินเหล้ากินเบียร์อิหยังเนาะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่บรรยากาศ ทะเล หาดเจ้าเสด็จเพิ่นเพิ่นว่า น้ำก็ใสงามแท้ๆสวย ลุงสิยังบ่ทันได้เล่นน้ำทะเลดอกตอนนี้พามาเบิ่งซื่อๆ ไปจับปูกันพี่น้อง ปูตัวน้อยๆ เสียงทะเลเย้ายวนใจ อดบ่ไหวพี่น้อง ลงเล่นน้ำจักหน่อยเนาะ ฮ้อนแดดพร้อม ไปลุงจะพาไปลงลงเล่นน้ำ โอ้เย็นสบายพี่น้องน้ำก็ใสดี คลื่นก็บ่แห้ง หาดก็บ่สกปรก อ๊บ เอาสิผ้าดำลงก้นทะเล เอาตาเพียง ข้อซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่ลงเลิก <laughs> อันตราย เฮาบ่มีชูชีพอิหยังเนาะมันก็บ่อิหยังดอกเฮาญาติซื่อดอก อายุหลายแล้ว ลงไปลึกไม่ได้ ซุ่มนึงเขาเล่นอยู่พูน พวกนึงเขาลงไปเล่นไกลๆพุ่นนะ สุดยอดพี่น้อง มาปีละเถื่อสองเถื่อมาทะเลมาเล่นน้ำ เล่นน้ำทะเลแล้วมากินข้าวเช้าพี่น้อง <laughs> เก้าโมงครึ่งแล้ว กินข้าวหน่อยที่โรงแรม สวัสดีครับผม
ห้องหมายเลขอะไรคะ
หนึ่งศูนย์ห้าหรือเปล่า
ค่ะเชิญด้านในได้เลยค่ะ
ครับผม อาหารเช้าเพิ่มพลังให้เต็มที่ สิพาไปลุยมัดมือพี่น้องมื้อนี้ ผู้บ่อยากไปเล่นน้ำทะเลก็มา อาบน้ำอยู่สระพี่น้องสระว่ายน้ำ มีทั้งของเด็กน้อยของผู้ใหญ่ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วพาพี่น้องออกไปหาเลาะ แถวใกล้ๆบริเวณที่ลุงพักนี่เนาะ แต่ก่อนที่ไปเลาะเนี่ยไปเติมน้ำมันรถซะก่อนลุงเติมตั้งแต่อยู่อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษพุ่นนะสองพัน จนมาฮอดตอนนี้เหลืออยู่ หน่อยนึง เอาให้เต็มถังไปก่อนมันจังค่อย สบายใจพี่น้อง ออกจากเติมน้ำมันแล้วจะพาไปเลาะ เลาะให้เต็มที่ ถ้ามีเวลาพอ ถ้ามีเวลาพอเนาะ เวลามันได้ลุงสิพาไปจังหวัดตราดพี่น้อง ไปเที่ยวทะเลจังหวัดตราดจักรอบหนึ่งเพราะว่าลุงก็บ่เคยไปจักเถื่อคือกันมันเถอะ มันสิเป็นจังได ได้ยินแต่คำบอกเล่าว่าโอ้โหสุดยอดว่าซั่นทะเลก็สวยน้ำก็ใสว่าซั่นว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ำมันดีเซลเต็มถังครับ
เต็มถังครับ
ครับผม
ขออนุญาตตั้งป้ายนะครับ
ครับผม เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยครับพี่
พันแปดร้อย ทำไมไม่ให้สี่ขวดเลย ฮะ ทำไมไม่ให้น้ำสี่ขวดเลยสองร้อยบาทเอง พันแปดร้อยบาทให้น้ำสามขวดพี่น้องขอสี่ขวดสิให้บ่ให้ <laughs> เอาไว้กินน้ำทางเนาะครับรถไกลๆนี่ <laughs> ลุงผ้าออกมาทั้ง คลองขุดพี่น้องตำบลคลองคลองขุดที่เขาเอิ้นทางนี้ มาทั้งหาดคุ้งวิมานนี่แม่พี่น้องเนินนางพญา มันสิสวยสิงามซ้ำใด ลุงสิพาไปเบิง
อีกสามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนินนางพญาพี่น้อง เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดอีกหม่องหนึ่ง ถนนก็สวย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
วิวก็สวย ถึงจุดชมวิวเนินนางพญาพี่น้อง อู้เดี๋ยวลุงจะพาขึ้นไป จุดชมวิวข้างบน จะสวยขนาดไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกจากเนินนางพญามาว่าไปดูพระกลางน้ำพนะพี่น้อง มันอยู่บนไหนล่ะพระกลางน้ำ <laughs> เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อ๋อ ขวาตรงนี้ เจดีย์กลางน้ำไม่ใช่พระกลางน้ำพี่น้อง อ่าคนขายลอตเตอรี่ลุงถามเพิ่นเพิ่นว่าพระกลางน้ำมันเป็นเจดีย์กลางน้ำ เอาลุงจะพาไปเบิง เป็นกระไรจะเป็นกระไร ลึกเข้ามาก็จะเป็นหมู่บ้านชาวเล่แหละพี่น้องเพิ่นหาปลาเนาะ ชาวชนบทชาวท้องถิ่นมานี่สุดปัดเลย มีหม่องจอดรถอยู่นี่ตามจริงแล้วเพิ่นบ่ให้ขับรถเข้ามาได้พี่น้องอัน เพิ่นให้มีรถรับส่งเข้ามาว่าซั่นแต่มื้อนี้ มื้อนี้อนุญาตพิเศษ เอารถตัวเองเข้ามาได้ เจดีย์กลางน้ำ มีสะพานลงไปพี่น้องโอ้โน่นไงโน่นไง ลงไปกลางทะเล มีพระฤาษีมีนาคปรกพี่น้องมี เครื่องมา แก้บนที่มีไก่เนาะชอบไก่ตีมีม้าลายด้วย สาธุสาธุสาธุ โอ้ยพี่น้องเลี้ยวเห็นบ่คนใกล้ๆมันเดี๋ยวลุงสิซูมมันเบิ่งใกล้ๆเด้อ ดูใกล้ๆพี่น้องนี่คือเจดีย์กลางน้ำเด้อ เจดีย์กลางน้ำที่จังหวัดจันทบุรีใกล้ๆกับเนินนางพญาอ่าวคุ้งกระเบนนะพี่น้องเส้นทางนี้ละ เลียบฝั่งทะเล กลับจาก เจดีย์กลางน้ำพี่น้อง ก็สิมาผ่านเนินนางพญาเหมือนเดิม แล้วลุงจะพาไป ชมหาด คุ้งวิมาน บอกว่าทะเลสวยน้ำใสว่าสัน จริงหรือเปล่า ไปดูกันแต่ตรงนี้นี่ถนนสวยพี่น้อง ลง เนินนางพญามาถนนสวยโค้งตามชายหาดตามชายฝั่งทะเล เลียบภูเขา โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง ซ้ายมือเราก็จะเป็นทะเล ขับรถมาเที่ยวเล่นครับซาซากินลมพี่น้อง มีหม่องจอดรถลานจอดรถ พี่ใหญ่เราก็มาหลายคัน บัสบัสบัสนำเที่ยว ขึ้นภูเขาเนี่ยพี่ใหญ่กำลังลงมา เรามาถึงคุ้งวิมานเป็นที่เรียบร้อยนี่คุ้งวิมานพี่น้อง แล้วก็ตรงนี้เรียกว่าลาน หินโคร่ง นี่หินโคร่งว่าซั่น หินสวยน้ำใสพี่น้องนี่ก็เรียกว่าคุ้งวิมาน เล่นน้ำได้ตลอดพี่น้อง น้ำใสมากบ่มีคนรบกวนพร้อม ทางซีกนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือชาวประมงจอดเรือ อ่าหาอยู่หากินเพิ่นเนาะ คุ้งกระเบนนี่พี่น้องก็สิมีเส้นทางยางศึกษาธรรมชาติเด้อ ชายฝั่งทะเล ร่มรื่นพี่น้องเย็นสบายเลยล่ะ แต่ว่าลุงสิพาพี่น้องไป เดินชมป่าชายเลนป่าโกงกางพี่น้อง ที่อ่าวคุ้งกระเบน มาถึงแล้ว ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน เข้ามาข้างในก็จะร่มรื่น มีร้านขายอาหารขายน้ำด้วย เปิดปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วพี่น้องเด้อ เข้ามาข้างในก็จะเป็นเส้นทางเดินก่อนจะเข้าไปเราต้องมาดูแผนที่ก่อนนี่พี่น้อง แผนที่ ที่เขาจะเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติ เพิ่นสิบอกไว้หมด อยู่นี่ จุดเริ่มต้นเรียกว่าศาลาที่หนึ่งพี่น้อง นี่ สวยงามมากดู โอ้โหเบิ่งหากกันพี่น้องเอ้ย หาก รากต้นโกงกาง นี่ ถ้าบ่บุกลุกถ้าบ่ทำลายทำลายมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ป่าโกงกาง ป่าชายเลนอยู่นี่นี่เป็นอ่าวคุ้งกระเบนพี่น้อง อ่าได้รับการพัฒนามาจาก แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพิ่นมาพัฒนาป่าชายเลนป่าไอ้เขาเอิ้นว่าชาย ชายทะเลที่เสื่อมโทรมอะเนาะ เฮ็ดให้การประมงเฮ็ดให้ สิ่งแวดล้อมชายทะเลนี่ เสื่อมโทรมลงไปพี่น้องแล้วก็การประมงนี่เฮ็ดบ่ได้ผล เพิ่นก็เลยมา มีพระราชดำริว่าลองพัฒนาเบิ่งนะนะเอาป่าเอาต้นโกงกางมาปลูก พัฒนาให้เป็นตัวอย่างเบิ่งในที่สุดแล้วเพิ่นก็ เริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่พู้นละปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่พี่น้อง จนณปัจจุบันนี้ป่าโกงกางที่ว่านั้นก็ เจริญเติบโตสวยงาม สวยงามส่ำใดนี่มีเด็กน้อยมาเดินดูด้วย นี่คือลักษณะป่าชายเลน ที่เพิ่นปลูกขึ้นมาจาก แหล่งเสื่อมโทรม พื้นที่เสื่อมโทรมของชายทะเลอ่าวคุ้งกระเบน ถ้าเดินรอบๆนี่ทั้งหมดตามศาลาพี่น้องไอ้ตามไอ้ทางยางที่เพิ่นสร้างไว้นี่เนาะ มันน่าจะประมาณจักสองกิโลเมตร ลุงเข้าใจว่าจังสั่นล่ะ ถ้าได้ข้อมูลมาบ่ผิด เพราะว่ามัน ก็เดินซอกแซกซอกแซกไปตามป่านี่แหละ เอาลุงสิพายางไป ศาลาดงฝาด เห็นบ่ ร่มรื่นสวยงามขนาดไหนดูเองก็แล้วกันเพื่อนๆ พี่น้องป้องไป ที่บ่เคยมาเอาลุงสิถ่ายให้เบิ่ง สวยๆงามๆโอ้ย เย็นตาเย็นใจพี่น้องก็มาเห็นป่าไม้แบบนี้แล้วนั่น เป็นคือลุงบ่มึงดูพี่น้องงามคักบ่ เสียงนกฮ้อง มีป่าอุดมสมบูรณ์เด้ ดูซิรากโกงกาง ว่ามันแผ่ขยายออกมาแล้วได้สวยงามขนาดไหน แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำไมสัตว์น้ำสัตว์ทะเลจะเข้ามาจะไม่เข้ามาอาศัย นี่ ก็ทำให้ ทะเล แถบนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำ ไม่ว่าจะเป็นปู กุ้งหอยพวกนี้แหละพี่น้องสัตว์ ต่างๆโอ้ ดีคักดีคักพี่น้องเอ้ยเป็นสถานที่ชมธรรมชาติได้ศึกษาแล้วก็ยัง ได้ประโยชน์หลายๆแนว ฟังเสียงแซวๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยพวกมา ศึกษาดูงานพี่น้องน่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นระยะระยะพี่น้องมีศาลาให้เศร้าห่มเศร้ามีแห้ง ได้ศึกษาได้อ่านข้อมูลต่างๆ ข้อมูลต่างๆเอาลุงบอกอ่านดอก เลี้ยวไปทางนี้ไปทางนี้ ทางซ้ายมือจะไปเจอ ศาลาชมวิวสะพานแขวนแล้วก็ หอดูนกไป บ่แม่นนักศึกษาบ่แม่นนักเรียนพี่น้องเป็นผู้ใหญ่ บ่รู้ว่ามาจากจังหวัดใด เพิ่นจะมาดูงาน เบิ่งป่าชายเลน มีเจ้าหน้าที่เพิ่น อ่านำเสนอพร้อม อันนี้เอิ้นว่าป่า อ่าวคุ้งกระเบน
บ้านเขากับปลาหัวแข็งกระโตซ้ำเนี่ย
โอ้ยแต่ว่า อ่านแต่กินเพิ่นหมดเนาะ
ปลากระบอก สะพานแขวนสะพานแขวนไม่รู้ขึ้นได้อยู่หรือเปล่า น่าจะขึ้นได้อยู่นะ น่าจะขึ้นได้อยู่ อ่าขึ้นได้อยู่สิบห้าถึงสิบหกคนไปไปลองดูลองดู เราก็เลยมาแบบเนียนๆแบบเนียนๆขออนุญาตก่อนนะครับผลกำลังสิถ่ายรูปสวยงามพี่น้อง เรามาคนเดียวเดินแซงปึ๊ดๆมาเลยพี่น้อง <laughs> คณะเพิ่นมาจากอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายบ้านเดียวกัน อีสานนำกัน เพิ่นมาศึกษาดูงานลุงเลยแซงมาก่อน เบิ่งเบิ่งพี่น้องความสวยงามโอ้ยร่มรื่นมากเลย อันนี้คือเจ้าหมูดุดพี่น้อง หรือว่าเขาเรียกว่าปลาพยูน หมูดุดเจ้าแห่งคุ้งกระเบนมาสั่นเนี่ย นี่ ตั้งแต่ก่อนเคยมีพยูนหลายพี่น้องอยู่แถวนี้เป็นจำนวนมากมายมาสั่น ให้ฉายาเพิ่นเอิ้นว่าหมูดุด มาแลเล็บหญ้าขุดกินหญ้าอยู่ใต้ท้องทะเลนี่นะเอิ้นว่าคล้ายๆหมูพี่น้องเป็นหมูทะเลไหมเป็นหมูดุดมันต่อไป จากหันมา อ่าทะเลนี่เริ่มขาดความอุดมสมบูรณ์ไปพี่น้อง หมดหญ้าให้เรากินวันเถาะ แล้วก็มีคนล่าชาวประมงล่าปลาพยูนพร้อม ก็เลย เฮ็ดให้เจ้าหมูดุดนี่ บ่ มีอยู่นี่มันจะไปย้ายออกไปหม้องอื่นจากหันมาเนี่ย ก็เลยมีการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนขึ้นมาใหม่ ต่อไปเฮ็ดให้หญ้าทะเลกลับมาอุดมสมบูรณ์ ชาวประมงก็ให้ความร่วมมือบ่รบกวนบ่ ล่า วันต่อปัจจุบันนี่ปลาพยูนกลับมาหากินหญ้าทะเลในอ่าวคุ้งกระเบนนี้อีกครั้งหนึ่งที่หายไปนาน นี่คือความเป็นไปเป็นมาของเจ้าหมูดุดพี่น้อง เจ้าแห่งคุ้งกระเบน เดินต่อมาจากเจ้าหมูดุด ก็จะมาถึงหอชมนกพี่น้อง สูงเด้อผู้เด้อ ขึ้นไว้บ่เลยนี่สูงแท้จักสั้นเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้าสั้นพี่น้อง สูงแท้ ลุงจะไม่พาขึ้น เพราะว่ามันสูงเกินไป แล้วก็เวลาเฮาไม่หน่อยเนาะกันเฮามาเสียเวลาหลายเฮาก็สิบ่ได้ไปจังหวัดตราด เอาเอาแต่ซ้ำนี่ก็พอละนี่เห็นไหมเนี่ย ลูก ลูกชายหนูน้อยโบกมือบายบาย เที่ยวให้สนุกนะลูกเด้อขึ้นไปชมไปดูชมนกให้เห็นนกเด้อย่างมาเรื่อยๆพี่น้องจะไปถึงทางออกทางนี้บัดนี้ นี่ ร่วมเส้นทางทั้งหมดทั้งปวงนี่คันแม่นเฮาย่างให้ครบเลยนี่ก็จะประมาณสองกิโลพี่น้อง เสียงนกเสียงนก ตรงนี้เป็นบ่อกุ้งเก่าพี่น้อง บ่อกุ้งร้างที่ เกษตรกรเพิ่นยกขึ้นให้ เพิ่นก็เลยมาทดลองปลูกป่าโกงกางดูซิว่ามันจะเจริญเติบโตไหมสั่นโอ้ยโคตรงามเลยพี่น้อง สวยงามมากเลย การเที่ยวชม อ่า ชายหาดอำเภอท่าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แหล่งสุดท้ายก็น่าจะเป็นหม่องป่าชายเลนนี่แหละ ตามจริงนี่มีหม่องเที่ยวหลายอยู่เด้ แต่ลุงก็คงจะบ่พาไปให้ครบเพราะว่าเวลาเฮาบ่หลายเพราะว่าต้องวิ่งรถจากนี่ไปถึง หาดบานชื่นหาดต่างๆที่อยู่จังหวัด ตราด อีกสองชั่วโมงครึ่งพี่น้อง ร้อยห้าสิบกว่ากิโล เนาะมันสิบ่ทันเวลา เอาเที่ยวหน้าจังมาใหม่กันแล้วกันหรือไผอยากมาเที่ยวเป็นการส่วนตัวก็มา เด้อ ปักหมุดมาโลดหาดเจ้าหลาวอาลาดอาลาดมาโลด มันก็สิมาครบเบิดนั่นล่ะอยู่ในอ่าวเดียวกันบริเวณ เดียวกันถนนเส้นเดียวกัน อยู่คนละฝั่งซ้ายฝั่งขวาซื่อๆ ป่าชายเลนก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนไปเจอกันใหม่ที่ จังหวัดตราด